สวัสดีครับ อยู่กับผมเมฆจุติในเส้นทางบันเทิงนะครับ วันนี้มีเบื้องหลังจากกองละครอะไรมาฝากเนี่ยไปชมกันเลยครับ
คืนนี้ละครวงเวียนหัวใจถึงจุดที่ต้องเคลียร์ใครจะอยู่จะไป ทัวร์ลงได้เต็มที่เลยค่ะ ฉากนี้มาดูความโหดของใบตองกันบ้าง เตรียมขวานพร้อมผ่าบุกถึงกระท่อมแล้วจ้า เบื้องหลังฉากนี้นาว ทิสานาและฟิล์ม ฉัตรดาวบอกว่ายังตรึงตราตรึงใจอยู่เลย เพราะความยากของการถ่ายทำเหมือนเป็นฉากบูย่อยๆ และยังมีความใหญ่โตของขวานถึงจะไม่ใช่ของจริงแต่ก็ต้องระวังนาวและฟิล์มซ้อมคิวกับสตันคิวบูจนมั่นใจก็เรียกว่าออกมาคิวเป๊ะสมใจผู้กำกับ
ท่าเตะแบบใหม่
ช่วงท้ายของเรื่องแล้วเป็นช่วงที่มีความเข้มข้นสูงมากๆ ทั้งตัวใบตองเองนะคะ คุณทศคุณโบแล้วก็ทุกตัวละครเนี่ยเขาเรียกว่ามาถึงโค้งสุดท้ายแล้วค่ะถึงเวลาเผด็จศึกก็อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะว่าเกมมัน on มานานมากแล้ว เราเริ่มเปิดเกมรุกมานานแล้วแต่ ไม่สำเร็จสักทีสงสัยทางสุดท้ายที่จะทำให้ได้ตัวคุณทศมาคือ ปิ้วปิ้ว
กว่ามันจะลงล็อกกันอ่ะ มันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์มาก
ไม่งั้นจะชื่อละครว่าวงเวียนหัวใจ
ใช่ วิงเวียนหัวใจ
เวียนหัวไปหมดแล้วฮะ
ทุกอย่างจะจบลงที่กระท่อมนี้หรือเปล่า มารอลุ้นในวงเวียนหัวใจคืนนี้ค่ะ
ช่วงนี้ไปพักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันเลยคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.